ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20% ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครแอดเฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop นายพลแห่งสำนักเทนริว ว่องไวดุจสายลม คำพูดดุจคำสาบาน เป็นหญิงสาวที่กล้าหาญทะนงตน เธอได้ชื่อว่าเป็นผู้ศรัทธาต่อเทพเจ้า และได้มอบความรักภักดีทั้งหมดต่อโชกุนไรเดนแห่งอินาซึมะ นิรันดร์ที่โชกุนไรเดนไล่ตามหา ก็ยังเป็นความเชื่อที่ตัวของเธอนั้นเต็มใจที่จะต่อสู้เพื่อสิ่งนั้นด้วยเช่นกันกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับชาว Genshin Impact ทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผม กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นเรื่องราวและประวัติของตัวละครหญิงสาวสุดเท่และแข็งแกร่งแห่งอินาซึมะ อย่างตัวละคร Kujou Sara ของเรานั่นเองครับ โดยตัวละคร Kujou Sara นะครับ อย่างที่พวกเรารู้กันดีอยู่แล้วนะ ภายนอกของเขาเนี่ยเป็นแม่ทัพของกองทัพในอินาซึมะครับ เธอดูแข็งแกร่งแล้วก็ดูเที่ยงตรงอย่างมากนะ แต่คือเธอก็ดูเป็นคนที่มีคุณธรรมอะนะ โดยผมก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะสงสัยนะครับว่าตัวของ Kujou Sara ที่แสนเที่ยงตรงและมีคุณธรรมคนนั้นเนี่ยครับจะมีจิตใจเป็นอย่างไรและมีความคิดลึกๆเป็นอย่างไร หรือว่าเธอเนี่ยโตมาเป็นอย่างไร คลิปวิดีโอในวันนี้ครับจะมาเผยประวัติต่างๆ เหล่านั้นให้เพื่อนๆได้รับฟังนั่นเองครับโอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยก็เชิญรับชมได้เลยครับ Kujou Sara มีสายเลือดของเทงุแต่กลับไม่ได้อาศัยอยู่ท่ามกลางป่าเขาเหมือนอย่างเทงุทั่วๆไปแต่อย่างใด ตัวของซาระนั้นเธอถูกรับเลี้ยงโดยตระกูลคุโจ โดยการรับมาอุปการะตั้งแต่ยังเล็ก นั่นเท่ากับว่าตัวเธอนั้นเป็นเพียงบุตรบุญธรรมของตระกูลคุโจเพียงเท่านั้น อีกทั้งเธอยังได้เข้ารับใช้สำนักเทนริว สำนักเทนริวนั้นเป็น1ใน3สำนักมหาอำนาจแห่งอินาซึมะ รับผิดชอบงานในด้านความปลอดภัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างในอินาซึมะ เปรียบเสมือนกับตำรวจในโลกความเป็นจริงเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งในทุกวันนี้ Kujou Sara ในฐานะนายพลแห่งสำนักเทนริวต้องแบกรับภารกิจสำคัญต่างๆ ในการรักษาเสถียรภาพของเมืองอินาซึมะ เธอนั้นบริหารจัดการอย่างเป็นธรรมและยึดมั่นในการเป็นตัวอย่างที่ดีอยู่เสมอ เพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอ หากอยู่ในขอบเขตอำนาจของสำนักเทนริว ไม่ว่าปัญหาจะยากเย็นสักแค่ไหน เธอก็จะสามารถจัดการได้อย่างเหมาะสมและทันท่วงที แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจาก Kujou Sara นั้นมักจะเงียบขรึมอยู่เสมอ และปฏิบัติภารกิจด้วยท่าทีที่จริงจัง เหตุนี้นั่นเองมันจึงทำให้ชาวอินาซึมะจำนวนไม่น้อย สรุปว่าเธอนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ที่เย็นชาและเข้าถึงได้ยาก แต่สำหรับ Kujou Sara นั้น ถึงแม้ว่าภายนอกของเธอนั้นจะดูเย็นชาและแข็งกระด้างแต่ภายในใจของเธอนั้นตรงกันข้ามกับสิ่งที่เธอแสดงออกมาแทบจะทั้งหมดเลยนั่นเองครับ ซึ่งดูเหมือนไอ้คำพูดที่บอกเอาไว้ว่า การมองคนจากภายนอกนั้นเป็นอะไรที่ตื้นเกินไป ดูเหมือนสุภาษิตหรือคำคำนี้นั้นมันจะเป็นความจริงนั่นเองครับในอินาซึมะคำสั่งล่าวิชั่นคือผลกระทบของเจตจำนงแห่งการไล่ตามความเป็นนิรันดร์ของโชกุนไรเดนโดยมี Kujou Sara นั้นเป็นกำลังหลักในการดำเนินคำสั่งล่าวิชั่นนี้นั่นเองคำสั่งล่าวิชั่นนั้น Kujou Sara เชื่อว่าหากคนที่มีเจตนาชั่วร้ายได้รับพลังของวิชั่นไปมันจะทำให้รากฐานของอินาซึมะนั้นต้องสั่นคลอนซึ่งจากมุมมองนี้นั่นเองคำสั่งล่าวิชั่นมันจึงกลายเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากแต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่า Kujou Sara จะดำเนินการตามคำสั่งอย่างไร้ความปราณีสำหรับชาวเมืองที่ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั้นเธอจะใช้ความอดทนและความจริงใจอย่างที่สุดเพื่อที่จะใช้คำพูดอธิบายให้อีกฝ่ายนั้นเข้าใจถึงเป้าหมายในระยะยาวของท่านโชกุนนอกเหนือจากนี้เธอยังคงสั่งห้ามการกระทำที่เป็นการทำร้ายหรือกลั่นแกล้งพลเรือนโดยอาศัยนามของผู้บังคับใช้กฎหมายนั่นเองครับซึ่งการกระทำที่ชั่วร้ายและเสื่อมทรามโดยใช้อำนาจบาตรใหญ่นั้นมันก็เปรียบเสมือนกับการทำลายศักดิ์ศรีของเหล่าทวยเทพในความคิดของเธอนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมากที่เจตจำนงของเหล่าทวยเทพนั้นยิ่งใหญ่เกินไปจนมนุษย์ทั่วไปนั้นไม่สามารถที่จะเข้าใจได้มันจึงทำให้เกิดความเกลียดชังอย่างมากกับคำสั่งล่าวิชั่นถึงขั้นทำให้เกิดการรวมตัวกันเพื่อต่อต้านการบังคับใช้คำสั่งนี้เมื่อ Kujou Sara นั้นต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่ต้องลงมืออย่างไม่มีทางเลือกเธอจะถอนหายใจและเผชิญหน้ากับศัตรูด้วยท่าทีที่ค่อนข้างเศร้าอย่างมากที่กองทัพแห่งโชกุนนั้นเต็มไปด้วยความกล้าหาญไม่เกรงกลัวต่อความตายและเป็นหนึ่งใจเดียวกันเหมือนอย่างในทุกวันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบในความสามารถของการเป็นผู้นำของ Kujou Sara Kujou Sara นั้นสำรวจเส้นทางการรบวางแผนการฝึกของทหารเลือกอาวุธและชุดเกราะอย่างพิถีพิถันแตกต่างจากนายพลท่านอื่นมากมาย Kujou Sara นั้นคุ้นเคยกับการทำเรื่องราวต่างๆด้วยตัวเองมากกว่าการเอาแต่นั่งวางกลยุทธ์อยู่เบื้องหลังและสั่งลูกน้องไปวันๆในวันฝึกซ้อมของทหารทั่วไปเธอมักจะตั้งเงื่อนไขที่เข้มงวดต่อตนเองซึ่งระดับความเข้มข้นในการฝึกของเธอนั้นมีมากกว่าทหารทั่วไปถึง10 เท่าแม้ในยามราตรีเสียงของการขึ้นคันธนูและน้าวสายธนูของเธอนั้นก็ยังคงดังก้องอยู่ในโรงฝึกเธอนั้นจะเป็นแม่ทัพคนแรกที่พุ่งตรงเข้าไปยังแนวรบของศัตรูอีกทั้งยังนำเหล่าทหารด้วยความกล้าหาญอย่างแท้จริงจิตวิญญาณของการต่อสู้ที่น่าเกรงขามของแม่ทัพ Kujou Sara นั้นช่างน่าชื่นชมอย่างยิ่งเธอจะจัดการดูแลทหารที่บาดเจ็บด้วยตนเองจากนั้นเธอก็จะตกรางวัลแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ทำผลงานได้ดีรวมไปจนถึงการทบทวนความผิดพลาดเพื่อเป็นบทเรียนต่อไปในการศึกครั้งหน้าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายใต้การดูแลของเธอนั้นจะได้รับการจัดการอย่างเหมาะสมและยากที่จะเกิดความผิดพลาดคำพูดและการกระทำของซาระนั้นล้วนอยู่ท่ามกลางสายตาของเหล่าทหารซึ่งทุกคนที่เคยร่วมต่อสู้ด้วยกันกับเธอนั้นต่างก็นับถือเธออย่างที่สุดและไม่มีข้อยกเว้นนายพลคือจิตวิญญาณของกองทัพและนายพลที่ดีนั้นช่างหายากดังนั้นนายพลที่ทรงคุณค่าอย่าง Kujou Sara ก็กลายเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพทหารโชกุนมาโดยตลอดแม้แต่ช่วงเวลานอกการฝึกของซาระนั้นเธอก็ยังคงเข้มงวดต่อตนเองในการใช้ชีวิตประจำวันเช่นกันดูเหมือนว่าชีวิตของเธอนั้นจะเป็นไปตามกฎแห่งความเป็นนิรันดร์บางอย่างที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเธอมักจะตื่นนอนในเวลาเดิมทุกเช้า ฝึกซ้อมในเวลาเดิม รวมไปจนถึงรับประทานและดื่มอาหารในปริมาณเท่าเดิม ตั้งแต่เรื่องใหญ่อย่างเนื้อหาการฝึกซ้อม ไปจนถึงเรื่องเล็กน้อยอย่างขั้นตอนการรับประทานอาหาร ซาระต่างก็มีจุดยืนของตนเองและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่ตนเองนั้นตั้งขึ้นมาอย่างเข้มงวดทั้งนั้น ของกระจุกกระจิกต้องจัดเก็บและแยกประเภท ของตกแต่งต้องจัดเรียงให้เป็นเส้นตรง มุมห้องต้องไม่มีฝุ่น และพื้นต้องสะอาดสะอ้านอยู่เสมอ นี่คือมาตรฐานที่ Kujou Sara นั้นได้ตั้งเอาไว้กับห้องพักของตัวเธอเอง เธอมองว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นั้น เป็นการฝึกซึ่งตัวของเธอนั้น แม้จะเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งอินาซึมะ แต่เธอก็จะทำทุกอย่างด้วยตัวเองอยู่เสมอ และไม่ต้องการให้มีใครมาคอยรับใช้อยู่เคียงข้าง ถึงจะพูดอย่างนั้นก็ตาม แต่มันจะมีคนรับใช้ที่ยืนดูเจ้านายตัวเองนั้นทำงานบ้านอยู่เฉยๆได้อย่างไรกันล่ะ ทุกครั้งที่เหล่าลูกน้องนั้นมองเห็นเจ้านายของตนเองทำงานแบบนี้ พวกเธอนั้นก็จะขอให้ท่าน Kujou Sara นั้นวางอุปกรณ์ทำความสะอาดลง และปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเธอ แต่ก็แน่นอน Kujou Sara นั้นปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุด Kujou Sara ก็ปิดประตู และทำความสะอาดอยู่ในนั้นคนเดียว พร้อมกับแปะข้อความไว้หน้าประตูว่ากำลังฝึกฝนกรุณาอย่ารบกวน แม้ตัวซาระนั้นจะเติบโตมาท่ามกลางเผ่าพันธุ์มนุษย์ตั้งแต่วัยเด็ก แต่ซาระก็ยังคงมีนิสัยของเทงงุอยู่ในบางครั้ง หากใครก็ตามเห็นเธอออกจากสำนักแล้วก็ ส่วนใหญ่เธอก็มักจะมุ่งไปยังภูเขา เธอรู้จักเส้นทางบนภูเขาเป็นอย่างดี เดินทางไปทั่วทุกหนทุกแห่ง และได้พบเห็นภูตผีปีศาจที่พวกมนุษย์นั้นพูดถึงมานานแล้วมากมาย ในหมู่ภูตผีปีศาจนั้นมีสิ่งชั่วร้ายที่โหดเหี้ยมอยู่ก็จริง แต่มันก็มีปีศาจตัวน้อยที่ใจดีและบริสุทธิ์อยู่เช่นกัน ซึ่งซาระนั้นเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันก็คือความแตกต่างของรูปร่างเท่านั้น มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่ทางสำนักได้รับรายงานเกี่ยวกับการปล้นขโมยทรัพย์สินอยู่บ่อยครั้ง จากนั้น Kujou Sara จึงคอยสังเกตการเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ในตอนที่เธอได้เดินอยู่ในป่า และในไม่ช้าเธอก็ได้เห็นบาเกะดานุกิตัวหนึ่งวิ่งไปตามทาง พร้อมกับแบกของที่ขโมยเอาไว้ข้างหลังอย่างร้อนรน นิสัยของบาเกะดานุกินั้นไม่ได้โหดร้ายอะไร เพียงแค่กินจุและตะกะก็เท่านั้น ด้วยเหตุนี้นี่เองมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เหล่าบาเกะดานุกิเหล่านี้ก่อเหตุการณ์ปล้นอาหารนั่นเอง Kujou Sara นั้นจับบาเกะดานุกิตัวนั้นได้ และยึดของที่ถูกขโมยกลับมา จากนั้นเธอก็ไม่ได้พูดอะไรมากมาย เพียงแค่ตักเตือนไปว่าถึงจะหลบอยู่ในเขาก็หนีการลงโทษไม่พ้นหรอกนะ ฟังให้ดีล่ะ นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว จากนี้ไปห้ามสร้างปัญหาให้พวกชาวบ้านอีกเด็ดขาด ไม่งั้นแล้วก็พวกบาเกะดานุกินั้นได้แต่นิ่งเงียบขดตัวด้วยความหวาดกลัวและพยักหน้า จากนั้นเป็นต้นมาพวกมันก็ปฏิบัติตามข้อตกลง และไม่เคยสร้างความผิดอะไรอีกเลย ส่วน Kujou Sara ที่ชอบพูดสิ่งต่างๆออกมาอย่างโหดร้ายนั้น ในเวลาที่เธอต้องออกไปฝึกตน เธอก็มักจะพกเอาผลไม้ที่เก็บไว้นานติดตัวไปด้วยอยู่เสมอ ซึ่งหลังจากที่เธอได้เข้าไปในป่า เธอก็จะนำมันไปวางไว้ตรงจุดที่พวกบาเกะดานุกิอาศัยอยู่ โดยที่ไม่มีคำอธิบายใดๆ และไม่ถือว่าเป็นของขวัญ ถ้าจะให้พูดแล้วก็น่าจะเป็นของสำหรับทักทายผู้กระทำผิดที่กลับตัวกลับใจได้ซะมากกว่าแหละนะ นับตั้งแต่ Kujou Sara ได้ถูกรับเลี้ยงเข้ามาอยู่ตระกูลคุโจ เธอก็ได้เข้าร่วมการฝึกพร้อมกับเหล่าทหารของกองทัพแห่งโชกุนมาโดยตลอด โดยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหล่าพวกทหารต่างก็เข้าใจว่า Kujou Sara นั้นเป็นเด็กผู้ชายที่ต้องการเข้าร่วมกองทัพเพื่อฝึกฝนร่างกายตั้งแต่อายุยังน้อยและดูแลเธอเป็นอย่างดีจากเดิมที่ซาระนั้นเดิมทีแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวฝูงคนจากเดิมที่ซาระนั้นเดิมทีเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวผู้คนอย่างมากเธอก็ได้กลายเป็นคนที่มีความกล้ามากขึ้นภายใต้การดูแลเอาใจใส่ของคนรอบข้างโดยเธอกล้าที่จะโต้ตอบกับผู้คนมากขึ้นและถึงขั้นกล้าที่จะเล่นสนุกกับทุกๆคนอย่างไรก็ตามทหารที่เล่นสนุกกับเธอนั้นต่างก็ถูกท่านผู้นำของตระกูลคุโจลงโทษอย่างหนักส่วนตัวของซาระเองนั้นกลับได้รับเพียงถ้อยคำตำหนิที่แสนเย็นชาว่าไม่ทำตามกฎและไม่สนใจที่จะร่ำเรียนวิชาที่ข้ารับเจ้ามาเลี้ยงนั้นไม่ใช่เพื่อให้มาทำเรื่องน่าเบื่อแบบนี้หรอกนะนับแต่นั้นเป็นต้นมา Kujou Sara ก็รักษาระยะห่างจากผู้อื่นอย่างระมัดระวังเมื่อเทียบกับการรวมกลุ่มของผู้คนแล้วก็เธอจะต้องฝึกฝนศิลปะการต่อสู้เพื่อที่จะก้าวข้ามทุกคนก่อนและระลึกอยู่เสมอว่าตนเองจะต้องเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งนายพลในสักวันหนึ่งเป็นผู้ช่วยของโชกุนไรเดนเป็นแบบอย่างของสำนักเทนริวเป็นความภาคภูมิใจของผู้นำตระกูลตัวของซาระนั้นถูกผลักดันและถูกกดดันด้วยความคาดหวังทั้ง3ที่กล่าวมานั่นเองแต่สำหรับ Kujou Sara แล้วนี่ก็คือตัวตนของเธอ เธอนั้นคือทหารคนหนึ่งที่ต้องสงบและจริงจังอยู่เสมอดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเคยบอกว่าเธอนั้นควรนึกถึงตัวเองบ้างแต่ซาระก็ไม่ได้ขาดความเอาใจใส่ในเรื่องราวเหล่านี้สิ่งที่อยู่เคียงคู่กับภารกิจของตัวเธอนั้นก็คือการผูกมัดในฐานะเด็กที่ถูกรับเลี้ยงมาและความโดดเดี่ยวของตัวตนที่แปลกแยกแต่การจะหยุดอยู่กับที่ด้วยเรื่องราวแบบนี้นั้นมันก็คือข้ออ้างของคนที่อ่อนแอในเมื่อตอนนี้นั้นตัวเธอมีนามสกุลว่าคุโจตัวเธอจะไม่หยุดอยู่แค่นั้นเธอคือผู้ติดตามที่แน่วแน่ที่สุดของเทพแห่งสายฟ้าและเธอยังเป็นนายพลที่มีสติปัญญามากที่สุดด้วยรูปปั้นของนารุคามิโอโกโชผู้ยิ่งใหญ่เนื่องจากการเทิดทูนบูชาและความรักที่มีต่อท่านโชกุนของเหล่าผู้คนในประเทศอินาซึมะจึงทำให้ร้านค้าจำนวนมากได้ผลิตและก็เปิดตัวงานฝีมือที่เกี่ยวข้องกับโชกุนไรเดนในบรรดาสิ่งของเหล่านั้นตุ๊กตาเคลือบเงาที่ทำขึ้นโดยมีโชกุนไรเดนเป็นต้นแบบนั้นมีชื่อว่ารูปสลักท่านโชกุนเทพสายฟ้านารุคามิโอโกโชผู้ยิ่งใหญ่เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในวันที่วางขายเป็นครั้งแรก Kujou Sara ตื่นขึ้นมาแต่เช้าตรู่และได้เป็นคนแรกในหมู่ผู้คนที่ต่อแถวเพื่อรอซื้อซึ่งเรื่องนี้ได้กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายอยู่ช่วงหนึ่งเลยทีเดียวแต่ Kujou Sara นั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใดโดยจากมุมมองของตัวเธอแล้วเธอก็แค่ซื้อรูปปั้นนั้นด้วยใจที่เทิดทูนโชกุนก็เท่านั้นเองในทุกเรื่องที่เกี่ยวกับโชกุนไรเดนเธอไม่เคยคิดที่จะประจบประแจหรือดูหมิ่นอะไรทั้งนั้นเธอจงใจไปที่นั่นและซื้อมันด้วยตัวของเธอเองหลังจากที่เธอซื้อรูปสลักโชกุนมาแล้วเธอก็ได้เตรียมสถานที่สำหรับบูชาและเก็บรักษาไว้อย่างดีเธอได้เก็บรูปปั้นของท่านโชกุนทั้ง5เอาไว้ในตู้บูชาที่สั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษโดยตัวของซาระนั้นมักจะเช็ดทำความสะอาดด้วยตัวเองอยู่เสมอเมื่อเธออยู่บ้านและถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นจะยุ่งมากมายแต่เธอก็ยังคงจัดหาช่างฝีมือให้ไปที่บ้านเพื่อทำการบำรุงรักษาเจ้าตู้ที่จัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษนี้อยู่เสมอสำหรับคนที่ยุ่งอยู่กับการรับใช้บ้านเมืองจนไม่เหลือช่วงเวลาส่วนตัวและไม่ได้มีเพื่อนสนิทมากมายนักสำหรับซาระแล้วโชกุนไรเดนไม่ได้เป็นเพียงแค่เทพเจ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งค้ำจุนจิตใจของเธออีกด้วย โชกุนคือเจตจำนง ความหวัง และพลัง หรือแม้แต่กระทั่งผู้นำแห่งโชคชะตาของเธอ โชกุนเป็นจุดศูนย์รวมของเจตนารมณ์อันสูงส่งทั้งหมด ซึ่งการติดตามโชกุนของซาระนั้นเกิดจากการยอมรับและความเชื่อของตัวของเธอเอง รูปสลักของเทพที่วิจิตรบรรจงนั้นทำให้ตัว Kujou Sara รู้สึกว่าท่านโชกุนไม่ได้อยู่ในเทนชูคาคุที่ไกลแสนไกลและสูงจนมิอาจเอื้อมถึงได้ แต่โชกุนไรเดนนั้นเป็นดั่งสติปัญญา เจตนารมณ์และหัวใจที่ยึดมั่นที่คอยสนับสนุนตัวของเธอมาโดยตลอด vision ของเทนงุสาว ในตอนที่ได้รับ vision มาในครั้งแรก Kujou Sara ยังไม่ได้รับชื่อและนามสกุล เดิมทีเธอนั้นอาศัยอยู่ในป่าเขาอันเงียบสงบ โดยที่ไม่รู้ว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไร ปีศาจร้ายได้สร้างความวุ่นวาย และบริเวณโดยรอบก็ไร้ซึ่งความสงบ แม้ตัวของซาระจะมีพลังของเทนงุ แต่เธอที่อายุยังน้อยก็ยังไม่สามารถต่อสู้กับปีศาจชั่วร้ายเพียงลำพังได้ และถูกโจมตีจนตกหน้าผาระหว่างการต่อสู้ จนทำให้ปีกของเธอนั้นได้รับความเสียหาย เธอร่วงลงมาจากที่สูง ปีกที่บาดเจ็บไม่สามารถกางออกได้ และล้มลงกับพื้นด้วยความสิ้นหวัง ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้นะ ทั้งที่คิดเอาไว้แล้วว่าด้วยความสามารถของข้า ข้านั้นจะสามารถปกป้องป่าแห่งนี้ได้ตลอดไปแท้ๆ ช่วงเช้าตรู่ของวันถัดมา ชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมายังตีนเขา พบว่ามีเด็กผู้หญิงตัวน้อยคนหนึ่งนอนหมดสติอยู่ข้างทาง สภาพของเธอนั้นดูสะบักสะบอมอย่างมาก แต่แล้วทั้งตัวของเธอกลับไม่มีบาดแผลอะไรเลย ซึ่งนั่นมันยิ่งทำให้น่างงงวยขึ้นไปอีก ว่าเหตุใดตัวของเธอจึงมานอนหมดสติอยู่ในที่แบบนี้กันแน่ ทุกคนต่างก็ประหลาดใจ จึงได้นำเธอกลับไปที่เมือง และรายงานให้สำนักเทนริวทราบโดยทันที ทันทีที่คุโจทากายุกิ ผู้นำตระกูลคุโจเห็นเด็กสาวผู้นี้ก็สังเกตเห็น vision เป็นสิ่งที่สามารถพบเห็นได้ แต่สิ่งสิ่งนี้นั้นกลับไม่สามารถหามาครอบครองโดยวิธีการปกติได้ vision ได้เปล่งประกายออกมาจากมือของซาระ ตัวของสาวน้อยนั้นได้รับการจ้องมองจากเทพเจ้าตั้งแต่อายุอย่างน้อยเช่นนี้ Kujou Sara เชื่อว่าเด็กผู้หญิงคนนี้คือโชคชะตาที่สวรรค์ประทานมาให้ตระกูลเทนริว เขานั้นรับอุปการะเด็กคนนี้และตั้งชื่อให้ว่าซาระ เลี้ยงดูเธอให้กลายเป็นนักรบที่สมบูรณ์แบบ และเรียกร้องให้เธอนั้นรับใช้โชกุนและรบเพื่ออินาซึมะ Kujou Sara เชื่อว่าหากสามารถชุบเลี้ยงนายพลที่มีชื่อเสียงได้แล้วก็ สถานะและความนิยมของตระกูลคุโจนั้นก็จะมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น และทุกสิ่งทุกอย่างภายในตระกูลก็จะถูกพัฒนาขึ้นไปอย่างมั่นคง ตามที่เขาคิด Kujou Sara ที่มี vision อยู่ในครอบครอง แสดงพรสวรรค์อันโดดเด่นออกมาอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นนายพลแห่งสำนักเทนริวตั้งแต่อายุยังน้อยตามความคาดหวังของทุกคน อย่างไรก็ตาม เป็นเพราะการที่มี vision มันจึงทำให้ซาระรู้ดีกว่าใครว่าเหตุผลที่เธอตกลงมาจากภูเขาโดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บนั้น เป็นเพราะเทพเจ้าชายตามองเธอในขณะนั้นนั่นเอง การเหลือบมองเพียงครั้งเดียวได้มอบพลังให้แก่เธอทั้งชีวิต ทุกสิ่งที่เธอครอบครองในตอนนี้นั้น สามารถพูดได้เลยว่าเป็นความเห็นอกเห็นใจที่ได้รับจากท่านโชกุน ดังนั้นหากเป็นการรบเพื่อท่านโชกุนและอินาซึมะแล้วก็ Kujou Sara เชื่อว่ามันไม่ใช่แผนการของพ่อบุญธรรม แต่มันเป็นสิ่งที่หัวใจของเธอนั้นต้องการตอบแทนอย่างแท้จริง โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของนายพลสุดเท่แห่งอินาซึมะอย่างนายพลสาวซาระของเรานั่นเองครับจากเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า Kujou Sara เนี่ยเป็นเทงุที่อยู่บนหุบเขาน่าจะเป็นหุบเขาโยโกมาตั้งแต่ต้นแล้วนะแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเธอเนี่ยเป็นลูกเต้าเหล่าใครนะแล้วเธอก็ยังแพ้กับเหล่าปีศาจที่อยู่ในหุบเขาบริเวณนั้นด้วยนั่นเองครับการพ่ายแพ้ของเธอนั้นเนี่ยมันทำให้เธอตกเขาแต่แล้วเธอกลับมี vision สายฟ้านั้นช่วยเอาไว้นั่นเองครับสิ่งนี้มันจึงทำให้เราได้รู้นะครับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย Kujou Sara ครับเป็นคนที่กตัญญูอย่างมากนะครับถึงแม้ในตอนนี้นะครับเขาจะทำทุกอย่างเพื่อตระกูลคุโจแต่ลึกๆแล้วในใจเขาก็ได้ทำเพื่อโชกุนไดเดนเพื่อตอบแทนชีวิตใหม่ที่ได้รับมอบมาจากเหล่าทวยเทพนั่นเองครับก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า Kujou Sara เป็นคนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแต่ในตอนเด็กๆเนี่ยครับไอ้เจ้าคุโจทากายุกิเนี่ยมันเลี้ยง Kujou Sara ออกมาได้เลวมากเลยนั่นเองนะครับผมมองว่าถ้าเกิด Kujou Sara เนี่ยเธอไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อตอบแทนบุญคุณของไรเดนหรือว่าเหล่าทวยเทพแล้วก็บางทีเนี่ยป่านี้เธอก็ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วนะแต่ มองดูจากเขาเรียกว่านิสัยที่กตัญญูของเธอก็อาจจะอยู่ก็ได้นะแต่ผมคิดว่าเขาก็ไม่น่าจะเชื่อฟังคุโจทากายุกิขนาดนี้นะครับแบบว่าพูดอะไรก็ฟังอะนะ โดยความประทับใจแรกของ Kujou Sara สำหรับผมนะครับผมค่อนข้างชอบเธออย่างมากใน quest ที่เราเนี่ยไปช่วยโยอิมิยะตามหาชายแก่คนหนึ่งหรือว่าปรมาจารย์แห่งการเขาเรียกว่าปลอมแปลงสิ่งของแล้วกันผมพูดแบบนี้แล้วกันนะชายแก่คนนั้นที่ถูกจับมาเนื่องจากปลอมแปลง vision นะครับหลังจากที่ตัวของ Kujou Sara เนี่ยเธอรู้ดีอยู่แล้วครับว่าเฮ้ยทหารเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปกระทืบหรือว่าไปทำอะไรนักโทษแบบนั้นนะครับด้วยความผิดเนี่ยครับเธอจึงยอมที่จะปล่อยช่างฝีมือคนนั้นให้ไปกับโยอิมิยะนั่นเองโดยที่เธอไม่ทำอะไรเลยนั่นเองครับนี่เป็นความประทับใจแรกที่ผมมองว่าเฮ้ยคนคนนี้เนี่ยหรือว่า Kujou Sara เนี่ยไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนะครับอีกทั้งตัวของเธอเนี่ยเมื่อได้รู้ความจริงในตอนท้ายของ quest อินาซึมะเนี่ยนะครับเธอก็พุ่งไปหาผู้นำตระกูลเลยนะครับแต่เธอเนี่ยกลับไม่ได้จะไปทำร้ายผู้นำตระกูลแต่กลับอยากที่จะฟังความจริงๆจากปากของผู้นำตระกูลนั่นเองครับเมื่อเธอเนี่ยได้รับฟังความจริงแล้วเธอก็ด้วยความเที่ยงตรงของเธอนะเธอก็จะไปอธิบายเรื่องราวต่างๆให้โชกุนฟังแต่ก็นั่นแหละครับโดนซินโยร่าตบไปก่อนนะลงไปนอนเลย <laughs> ก็เป็นอะไรที่น่าสงสารเหมือนกันนะครับก็ตอนนี้ก็ไม่รู้นะว่าเธอเป็นไงบ้างแต่ผมคิดว่าเธอยังไม่ตายนะครับ 100% เนาะน่าจะไปโผล่ที่ใน quest โคโคมินะครับสำหรับตัวละครอย่าง Kujou Sara เนี่ยครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือชอบไม่ชอบอย่างไรเกี่ยวกับตัวละครนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ description ได้เลยนะครับหรือใต้คลิปเนี่ยนะโอเคและใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ